สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐภพสายสุขครับ ปัจจุบันเป็น ไอ ที Manager ของบริษัทชัยพัฒนาขนส่งเชียงใหม่จำกัด งานหลักๆก็คือจะดูแลในส่วนของ งานบริหารทางด้าน ไอ ที ได้แก่ในส่วนของการวางนโยบาย การวางแผนงบประมาณทางด้าน ไอ ที แล้วการบริหารจัดการการดำเนินการทางด้าน ไอ ที ทั้งหมดสำหรับบริษัทชัยพัฒนาขนส่งเชียงใหม่จำกัดนะครับ เป็นบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวข้องกับการขนส่ง ผู้โดยสารขนส่งสินค้านะครับ แล้วก็มีรถเช่าเหมาประจำทางนะครับ จะเห็นได้ว่าบริษัทของเราจะมีการดำเนินการโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานขายตั๋วนะครับ ที่จะต้องมีการให้บริการเช่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่าการให้บริการวางระบบเครือข่ายต่างๆ ซึ่งเราก็ได้ค้นหาหลาย ๆ บริษัทนะครับ จนเรามาได้มาเจอบริษัท Aware เป็นผู้ให้บริการที่ครบวงจรนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งพอในจุดจุดหนึ่งที่เราได้มีการเปลี่ยนเทคโนโลยีที่จะมาขึ้นบนคลาวด์นะครับ เช่นในส่วนของตัว Amazon Web Server เอง หรือว่าในส่วนของทาง Azure เองนะครับ เราก็ได้ให้บริษัท Aware นะครับมาเป็นที่ปรึกษานะครับคำแนะนำในการ migrate ระบบในการขึ้นระบบนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ service ด้านต่างๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับ บริษัท Aware ยังให้คำแนะนำที่เกี่ยวข้องกับการวางระบบเครือข่ายนะครับ เช่น firewall นะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับทำให้ระบบของเราเนี่ย มีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นนะครับ บริษัทชัยพัฒนาของเรานะครับ มีแผนนะครับที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ทาง Aware ก็ได้มาช่วยเติมเต็มนะครับ แล้วก็มาช่วยในการให้คำปรึกษานะครับ ในการวางระบบที่ดีที่มีประสิทธิภาพ ที่จะตอบโจทย์นะครับ ให้บริษัทที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เป็นอย่างดีครับ ในฐานะที่บริษัท Aware ได้ดำเนินการมาครบรอบ ยี่สิบ ปี ผมจึงขออวยพรให้บริษัท Aware ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ และบรรลุเป้าหมายตามที่บริษัทได้ตั้งไว้นะครับ รวมถึงขออวยพรให้พนักงานบริษัท Aware ทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งไว้เช่นเดียวกันครับ